สวัสดีนะครับวันนี้ผมมาเล่นเกมเช่าโป่งนะครับ อัปเดตคริสต์มาสนะครับเมื่อไหร่ดีครับโอ้ไม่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 อันนี้ มันงอมันงอโดดยากกัน โอ้ อะไรเนี่ย ว้าว ไม่ไม่ไม่ งานผม ให้มันมาเยอะมาเท่าไหร่ ครับตัว100,000 100,000 200,000 90,000ชอบตัวไหน นี่ อะไรดี ไม่เหมาะสมกับภาพไหน ก็อันนี้ อันนี้ ช่างหาม
ตาย
ช่างหนามเจ็บ แต่ สรุปคือจะชอบทางไหน ไม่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  ไปแล้วฐานแตก
แพ้นะคะทุกคน
จอดอ่ะ โอ้ไม่
น้องเราก็เอาตัวที่เป็น
นักมายากล
นักมายากล
โอ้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 
จะรอดไหมนะ จะรอดหรือเปล่า
กับคนนี้สามารถโกหกได้นะครับหรือเปล่า แต่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วครับเพราะว่าทุกคนดูคลิปผม
จะรอดเปล่า โอ้ จะรอดไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
ยังไม่รอดเลย
ไม่น่ารอดแล้วนะตุ้มฐานแตก
แพ้นะ ตัวไหนดี
กับ บัคเนียไม่ได้บัคเนียบัคเนีย
ตัวไหนดีนะ
ไม่ไม่ไม่ โอ้ไม่นะ โอเค อันนี้ คืออะไร คืออะไรอ่ะ พี่บอกหน่อยว่าคืออะไร เราจะอัดคลิปแล้ว ครับคนนี้แพ้ เราดูไหมครับ ต้องที่ ก็มันเกลียดจัง นั่นแหละโรบอทมา โอ้โหโรบอทไม่สามารถจัดการเหล็กได้ครับหนูกับ แพ้แน่นอนเลยครับ
ดูยังไงบัตรงู คำว่าชนะชนะเหรอ อืม
เลยเปิด
คำว่าปวด
ถ้าโบเด็ก ปืนแบบ ครับปืนใหญ่น่าจะเป็นคำตอบนะครับใช่ใช่ใช่ครับ ผมไม่ฟังเลย
อืม คุณสุด
ทุกคน
อืม
ยากมากเลยอ่ะ คน
อืม อืม
อีกทีหนึ่ง มาดีครับ อ่านไม่ได้ครับ ตาคุณเกี่ยว
อืม
ตาคุณเกี่ยว
เราเข้าไปโหลดแอป เข้าไปโหลดแอปแล้วทำ
อืม
ใช่
อุ๊ยลบอยู่นี่
อืม
คือ
ครับครับ
อืม แค่ของตัวเองอยู่เนี่ย อืมเออแล้วเธอก็ อืม
อะไรเนี่ย เกมต้องการอะไรอ่ะ เกมต้องการอะไร
เออก็ให้มันไปต่อ
สามนะ
นี่แหละ
ไปตาม แล้วเราสภาพแบบ ไม่ใช่ เอ๊ะธนาคาร ผมมาอ่านดีกว่า ตีเหล็กเป็นเปล่า ปัญหาคือตีเหล็กไม่เป็น มันจะมีแหละว่าตีเหล็กเหรอ ไม่ จริงๆเหรอ น่าคำตอบ นี่เหรอคำตอบ ปืนเหรอ เออ ตีเหล็กเป็น มั้ง แล้ว ไปติดตามแล้วก็กดไลค์ยัง ครับครับบ๊ายบายผมผ่านไม่ได้ครับ